ฮัลโหลก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม Bleach Brave Souls ก็ห่างหายกันไปนานนะครับกับคลิปกาชา คลิปนี้ก็จะมาเปิดกาชานะครับ ก็จะเป็น ตู้ของกิลนะครับเป็นการต่อสู้กิล นี่เลย ก็ผมเตรียมเพชรมา 1,100 นะครับ นี่เลยการต่อสู้แบบกลุ่มนะครับ สำหรับตู้นี้นะครับก็จะมีตัวละคร พิเศษนะครับ ตัวละครเหมือนตัวละคร เทศกาลก็จะมีอย่างคิระนะครับ มี เนล มี ฮาริเบลนะครับ มีซุยฟง แล้วก็จะมีเป็นเนมอันนี้คือตัวพิเศษในตู้นี้นะครับ ก็ที่ผมยังไม่มีก็ที่ไล่ไปเมื่อกี้นี้เลยแล้วก็ ลูเคียเขียวผมก็ยังไม่มี ซึ่งในตู้นี้ เก่งทุกตัวนะครับเป็นตัวที่ใช้ได้ทุกตัวเลย ก็ผมมาเปิดวันสุดท้ายแล้วอาจจะแนะนำช้าไปแล้วนะครับ ก็ โอเค เราก็จะไปลุยกันเลย ซึ่งในตู้นี้ ผมมีไอเซนกับโคกาแล้ว ผมไม่อยากได้นะครับ ก็ผมจะเปิด1การันตี ที่ผมอยากได้ที่สุดเลยก็คือซุยฟง แล้วก็เนม แล้วก็ เนล โอ้ คือสาวๆนี่อยากได้หมดเลยครับผม ก็คือนี่นะ เนล ฮาริเบล ซุยฟง แล้วก็เนมนะครับ อยากได้หมดเลย ผมมีทั้งหมด 1,100 เพชรนะครับ เปิดได้ทั้งหมด 5 step นะครับ ก็ step ที่ 5 กับ 10 ก็การันตีเหมือนเดิม 1 กับ 2 แล้วก็ 6 กับ 7 ลดนะครับ โอเค คีระไม่เอาสิ นี่เนล ไป step ที่ 1 นะครับ มาดูกันว่า เราจะ มีดวงอยู่หรือเปล่านะครับ ผีเสื้อ 3 ตัว ลุง โอเค
散った花びらはつなぎ合わせても花とは呼べないよ。
อย่าบอกว่าคีระนั่นไง โอเค ผีเสื้อ 3 ตัวนะครับ จะมีมาอีกหรือเปล่า โอเค ก็ยังไม่มีใครมา 2 สีทอง 2 ตัวนะครับ สำหรับคีระนะครับ คีระนี่เป็นสายโจมตีธรรมดานะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ rate จะอยู่ที่ 6% เดี๋ยวดูข้อมูลคีระนิดนึงนะครับ คีระเป็นสายค่า Hollow นะครับ สายโจมตีปกติ ก็เป็นสายโจมตีระยะไกลนะ ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับ น่าจะพอใช้ได้อยู่ ก็เป็นตัวที่ยังไม่เก่านะครับ สายค่า Hollow ก็โอเค step ที่ 2 นะครับ อยากได้เนี่ย อยากได้เนล แต่ที่อยากได้ที่สุดก็คือเนลกับซุยฟงนะครับ เพราะว่าซุยฟงนี่ผมจะเอามาใช้ลงหอ ผีเสื้อ1ตัว ช็อตไหม โอเค ไม่มีอะไรครับผม skip ไปเลยนะ ไม่เป็นไร ขอไปดู gameplay เนลหน่อย ไอเซนมีแล้วนะครับ ก็ art ของ เนลนี่สวยมากเลยนะ art คริสต์มาสเนี่ย โอ้ลด cooldown 14% ด้วยนะครับ เอามาลิงก์ให้เบียร์คุยะได้อยู่ เป็นสายโจมตีระยะไกล มีสถานะแช่แข็งด้วย skill ที่1โจมตีไปด้านหน้านะครับ skill ที่2โอ้ เป็นการรวบนะครับ skill ที่3ทางหน้าจอ ulti อ๋อ เป็นการปั้นหิมะเป็นมือซ้ายและมือขวาของเขานะครับ อ๋อ นี่ครับผม การโจมตีก็เป็นแบบ splash นะครับ หลายฮิต แต่ว่า damage อาจจะดูเบา แต่ว่ามันหลายฮิตนะครับ ก็ใช้ได้นะ ลิงก์ได้ น่ารักด้วย มีรวบนะครับ มี skill มี debuff ด้วย ก็เป็นตัวที่ยังใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้ โอเค step ที่3นะครับ 250 เพชร มาอีกไหม โอเค ปฏิเสธนะครับ ขอแค่ไม่ใช่ไอเซนอะ
静かな雨音はウェコムンドの闇に似ているな。
ฮาริเบลนะครับ โอ้ เมื่อกี้ไปเห็นของดีเข้านะครับ <laughs> โอเค อย่างน้อยก็ ถ้า step สุดท้ายเราไม่ได้ ไอเซนเนี่ย ก็คือเราไม่เกลือแล้วนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ได้โคกะเราก็คือไม่เกลือแล้ว ฮาริเบล ก็ สายตีไกล ใช้ได้นะ มี debuff ด้วย ก็เดี๋ยวผมจะมาทยอยรีวิวให้แล้วกันนะครับสำหรับตู้นี้นะ เผื่อใครที่ได้มาแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะปั้นไปทางไหนนะ step ที่4 มาไม่เอ่ย 6% โอเค step ที่4ก็มานะครับ
敗北が恐ろしければ
เฮ้ยซุยฟง
強くなればいい。
โอ้ไม่ใช่ ลูเคียนะครับ แม่จำเสียงผิดไปหน่อยนึง เห็นทำเสียงห้าวเหมือนกันนะครับ โอเค skip อ่ะ ก็ได้ลูเคียมาอีกหนึ่งนะครับ คือตอนนี้ผมคุมแล้ว ได้3ตัวที่ผมไม่มีละ อ่ะ อีกทีนึง ตอนนี้คือที่อยากได้ที่สุด ก็คือ ซุยฟง มาหน่อยจะได้ลงหอง่ายๆนะครับ ตอนนี้ ถ้าผมได้ซุยฟงมาเนี่ย คือผมลงหอง่ายเลย หรือไม่ก็ เอา เนลมาก็ได้ หรือจะเป็นเนมก็ได้นะ หนึ่งตัวนะครับ ผีเสื้อเพราะว่ามันการันตีแล้ว
義理などない。本命ただ一つだ。
ไอ้ยะ ได้ซุยฟงนะครับ โอเค ตู้นี้ผมถือว่าผมไม่เกลือเลย เพราะว่าได้ตัวที่ไม่มีทั้งหมดเลยนะเฮ้ย
大国が恐ろしければ強くなればいい。
ลูเคียอีกแล้ว ได้ลูเคีย2ตัวก็แรงขึ้นอีกนะครับ เฮ้ย
大国が恐ろしければ
เฮ้ย ลูเคีย
強くなればいい。
อะไรเนี่ย เอ้ย ลูเคีย เธอจะรักเราขนาดนั้นไม่ได้นะ เอาแบ่งให้คนอื่นมาบ้าง <laughs> ลูเคีย โอเค ตู้นี้นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จหลังจากที่เกลือตู้อื่นๆมานะครับ ก็โอเคที่ผมได้มานะครับวันนี้ มาดูกันเลยนะครับ 5 ดาว ที่ได้รับนะครับ นี่เลย ล่าสุดที่เราได้มาทั้งหมดนะครับ ก็คือ 6 ตัวละครใน 5 สเต็ปนะครับ ก็ได้ลูเคียมา 3 ตัว ซุยฟง ซุยฟงสีส้มนี้ไว้ลงหอนะครับ แล้วก็ได้คีระกับฮาริเบลมา ก็เอามาลิงก์ได้ แล้วก็เอามาใช้ได้อยู่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ลูเคียผมก็คงจับกินไปแค่2ตัวแล้วอีกตัวหนึ่งเอาไว้ลิงก์นะครับ ก็โอเคประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่า <laughs> สงสัยคงจะเป็นเพราะที่ผมนี่แน่เลย ผมเอา <laughs> โยรุอิจิมาตั้ง3ตัวเลยนะ ได้ซุยฟงมา ก็ยังดีครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปเปิดกาชาก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆเลย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม ก็คลิปต่อไปผมก็น่าจะไล่รีวิวนะครับ เป็นรีวิวตัวพิเศษพวกนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทยอยอัพลงให้แล้วกัน ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันครับ ก็โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ